โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง RVPXI Thailand Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมนะจะเป็นคลิปตอบคำถาม Q&A นะผมนะที่ ทุกคนเนี่ยได้ทักเข้ามาถามนะครับผมนะว่าเอ่อทักถามใต้โพสต์ในชุมชนที่ผมได้โพสต์ไปนะว่าอันนู้นอันนี้อันนั้นนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาไล่ตอบคำถามทั้งหมดนะผมนะที่ถามกันมาเนาะแต่ละคำถามที่ผมไม่ได้ตอบเนี่ยก็ เอ่อบอกไว้ก่อนเลยนะผมนะคำถามอาจจะ ไม่ได้ตรงกับประเด็นที่ผมจะให้ถามหรือว่ามันเกินเวลานะผมนะจะมีแค่สองอย่างนี้แหละเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะผมนะสำหรับคำถามแรกนะผมนะ จะเป็นคำถามของคุณมูลเขานะผมนะเขาถามมาว่า กาชาโตะกับ Ronie ไฟควรสุ่มมากน้อยแค่ไหนนะครับผมนะ ก็เออสงสัยผมทำคลิปช้าไปนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ เออตู้นั้นได้ออกไปแล้วนะผมนะแต่ก็บอกตรงๆว่าน่าสุ่มจัดสำหรับสองตู้นั้นน่าสุ่มมากนะผมนะ โหน่าสุ่มจริงๆนะครับผมนะมันเป็นตัวละครที่เล่นคู่กันแล้วเนี่ยจะเก่งมาก damage จะ over มาก โดยเฉพาะคือ Kirito ตัวเดียวเนี่ย damage ก็เวอร์อยู่แล้วนะถ้าได้ Ronie มา buff เสริมเนี่ยคือจะเวอร์ไปอีกนะครับผมนะ โอเคต่อไปนะผมนะ คำถามต่อไปของคุณ วี พี หนึ่งสิบสองนะผมนะถามมาว่าเออมีอะมีตัว Asuna ธาตุไฟไหมที่ไม่ใช่ตัวแรกนะผมนะเออไม่มีนะผมนะคำถามนี้ ไม่มีนะผมนะ Asuna ตัวอื่นที่เออ Asuna ธาตุไฟตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวแรกเนี่ยไม่มีนะผมนะตอนนี้จะมี Asuna ธาตุไฟนะครับผมนะแค่ตัวเดียวก็คือจะเป็น Asuna ตัวอยู่ไหนเนี่ยตัวแรกเนาะ นี่นะครับผมนะสำหรับ Asuna ตัวนี้เนาะ โอเคนะผมนะโอเคต่อไปเป็นเอ่อคำถามของคุณแฮมสเตอร์แทนนะผมนะถามมาว่าอยากรู้วิธี ทำให้เล่น Training Room ได้จังเลยได้ยังได้ยังไงนะผมนะไม่ใช่ได้จังเลยได้ยังไงนะผมนะบอลอไม่รู้วิธีเล่นจริงๆนะผมนะก็เดี๋ยวจะตอบให้นะผมนะจริงๆเออมันเป็นผมต้องบอกก่อนว่า Training Room เนี่ยมันเป็นระบบใหม่ที่เกมเพิ่งอัปเดตเข้ามาช่วงปีใหม่นะผมนะเออก็จริงๆเนี่ยผมมีคลิปสอนแล้วนะผมนะเดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้นะผมนะว่าคลิปไหนนะแต่เดี๋ยวผมจะบอกให้คร่าวๆแล้วกันว่าสำหรับการลง Training Room เนี่ยปกติถ้าเราไม่ได้ใส่แหวนที่ craft เนี่ย มันจะลงไม่ได้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไป craft แหวนสามดาวก่อนนะผมนะซึ่งวัตถุดิบที่จะ craft แหวนสามดาวได้เราก็ต้องหาจากด่านข้างๆมันนะผมนะ O O Fragment Collection นะผมนะเราหาเราสามารถหาได้จากด่านนี้เลยนะสำหรับพวกเอ่อของวัตถุดิบเอาไว้ craft แหวนสามดาวพอเรา craft แหวนสามดาวได้แล้วเนี่ย เราก็เอาแหวนสามดาวนั้นนะใส่ให้ตัวละคร เราตัวละครใดตัวละครหนึ่งในทีมนะผมนะแล้วเราจะสามารถลง Training Room ได้นะผมนะอ่าแค่นี้เนาะ ต่อไปคำถามของของน้องก้องนะผมนะของคุณสัญชัยนะผมนะน้องก้องเนาะ ถามมาว่า how to สุ่มยังไงให้ได้แอดมินไฟนะผมนะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับน้องก้องเนี่ยเออ อยากได้แอดมินไฟมากนะผมนะซึ่งตอนนี้แอดมินไฟมันอยู่ในตู้ยูกินะผมนะ ซึ่งถ้าจะให้บอกตรงๆเลยคือตอนเนี้ย น้องก้องเขาคงจะไม่ได้สนใจ Eydis ธาตุลมหรอกเขาน่าจะสนใจตัวที่อยู่ในตู้ยูกิมากกว่านะผมนะซึ่งนั่นคือแอดมินไฟเนาะ <laughs> สุ่มยังไงให้ได้แอดมิน อันนี้เป็นคำถามที่ยากมากนะ เพราะว่ามันอยู่ที่ช่วงอะ มันอยู่ที่ช่วงว่าเกมมันจะให้เราตอนไหน ถ้าเกมมันให้เราเนี่ย มันก็คิดมันคิดจะให้เรา มันก็ให้เราเลยอะแต่ถ้าวันไหนที่เกมมันใจร้ายแบบ อย่างเช่นที่คลิปที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือมันจะใจร้ายเลยนะผมนะ ก็สู้ๆนะผมนะ น้องก้องขอให้ได้ไวๆเด้อ คำถามต่อไปนะผมนะ ของคุณอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย สสตายุอ๋อ อ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยเด้อ สตายุอะครับ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนาะ เออ ตั๋วครบรอบหนึ่งปีที่ไว้แลก Asuna ธาตุไฟหาได้จากไหนเหรอครับ ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะผมนะ เนื่องจากว่า เอ่อ อีเวนท์ที่มันจะให้เก็บตั๋วเนี่ย มันจะสิ้นสุดตอนเดือนธันวาตอนสิ้นเดือนพอดีนะผมนะ ซึ่งตอนเนี้ยมันเลยเดือนธันวามาแล้วเนาะ มันก็เก็บไม่ได้แล้วนะครับผมนะ ก็เสียใจด้วยเด้อ ตอนนี้มันแลกไม่ได้แล้วนะครับผมนะ โอเค คำถามต่อไปของคุณวัชรพลนะครับผมนะ วัชรพลเนาะ ถามมาว่าอยากรู้วิธีการเก็บหิน limit break เยอะๆ เพราะตัวดีๆ มีเยอะแต่ว่าอัพเป็นเลเวลหนึ่งร้อยไม่ได้นะผมนะ สำหรับการหาหิน limit break ง่ายๆเลยเนาะ เออ ก็ง่ายๆเลยนะครับผมนะ เปิดกาชาแล้วได้ตัวละครซ้ำนะครับผมนะ อันนี้คือวิธีการหาที่ง่ายสุดแหละ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย แค่สุ่มกาชานะครับผมนะ สุ่มกาชาเปิดตัวละครได้ตัวละครซ้ำ เราก็จะได้หิน limit break ตามธาตุนั้นๆมานะผมนะ แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือจะเป็นการแลก เอ่อ จาก เอ่อ จากอะไรนะ จากอีเวนต์ต่างๆที่เขาแจกนะครับผมนะ อีเวนต์ไหนที่มีแจกเนี่ยก็ไปแลกได้นะครับผมนะ เออ แต่มันแล้วแต่อีเวนต์นะ อีเวนต์บางอีเวนต์ก็แจก บางอีเวนต์ก็ไม่แจกนะครับผมนะ แล้วก็จะเป็นหิน limit break สีรุ้ง ซึ่งหิน limit break สีรุ้งหาได้จาก Ordinal Battle อย่างเดียวเท่านั้นตอนนี้นะครับผมนะ หรือเกมอาจจะแจกเข้ามาเนาะ นี่เนาะ นี่ หาได้จากตรงนี้เลยนะครับผมนะ ซึ่งผมแลกไปแล้วนะครับผมนะ ผมแลกไปแล้ว ไหนดูซิ อ่ะ เนาะ โอเคนะครับผมนะ เนี่ย เห็น limit break สีรุ้ง มันสามารถเอาไป limit break ตัวละครได้ทุกธาตุเลยนะครับผมนะ หรือบางที่เกมมันอาจจะแจกมาก็ได้นะผมนะ หรือบางทีจะมาจาก War of Underworld อย่างเงี้ย เออ เนาะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมนะ คำถามต่อไปเป็นของคุณฮานาโกะคุงนะผมนะ อ่า อันนี้ก็เป็นขาประจำช่องผมเหมือนกันนะ ตัวฟรีตัวไหนที่พี่คิดว่าใช้งานแล้วเก่งที่สุดคะ เอ่อ สำหรับคำถามนี้เนาะ ก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับตัวละครที่ชอบมากที่สุด ยังไงก็คงจะไม่พ้น Kirito ธาตุลมนะครับผมนะ หนึ่งเลยคือมันเป็นตัวละคร support ที่มันเป็นมันเป็นตัว support แล้ว buff skill B ได้นะผมนะ ซึ่งมองว่าสำหรับตัวละครฟรีอื่นๆเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัว damage หมด ถ้าสังเกตดูดีๆนะ มันจะเป็นตัว damage ตัว skill A ตัว skill B skill C อะไรเงี้ย ไม่ค่อยเป็น support นะผมนะ แต่ตัวที่เป็น support จ๋าๆเลยคือจะเป็นตัว Kirito ตัวฟรีตัวนี้นะครับผมนะ ซึ่งบอกตรงๆว่าชอบมากนะครับผมนะ ด้วยความที่ว่ามันเอาไปเป็น support ให้กับธาตุลมได้ดีมาก แต่เอาไปเป็น support กับธาตุอื่นก็ได้นะ แต่ถ้าจะดึงประสิทธิภาพมันออกมาเยอะที่สุดเนี่ย ต้องเอาไปใช้กับธาตุลม เพราะว่า skill heal มันเนี่ยจะ stack ลมให้กับธาตุ heal ได้ เอ้ย จะ stack heal ให้กับธาตุลมได้นะผมนะ เออ เป็นเวลาสี่ turn เลยเนาะเนี่ย ยังไงก็มองว่า Kirito ธาตุลมจะดีสุดนะครับผมนะสำหรับตัวละครฟรีที่ใช้แล้วคิดว่าเก่งที่สุดเนาะโอเคคำถามต่อไปนะครับผมนะ จากคุณศักดิ์สิทธิ์แสงดาวนะผมนะ เทคนิคการหา ability ของแหวนกับการหา boost item คูณสองใช่ไหมสำหรับเอ่อเอาทีละอย่างแล้วกันเนาะสำหรับการหา boost item เนาะหาได้จากอีเวนต์ทั่วไปเลยนะครับผมนะ มันมีให้แลกทุกแทบจะทุกอีเวนต์นะครับผมนะเนี่ยอีเวนต์พวกเนี้ยแทบจะมีให้แลกหมดนะผมนะ ลองหาดูแล้วกันนะว่าอีเวนต์ไหนมีให้แลกก็แลก ไม่มีให้แลกก็ผ่านไปนะผมนะ ไม่ต้องลงนะผมนะ โอเคเนาะ แล้วก็จะหาได้จากอีกที่หนึ่งก็คือจะเป็น Ordinal Battle นะผมนะ ถ้าใครเอ่อถ้าใครสังเกตเมื่อกี้คือผมเปิดแล้วเนี่ย ผมเปิดผ่านนะผมนะ เสียงเกม bug อีกแล้วนะผมนะ อ่ะเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยหาได้จากตรงนี้หมดเลยนะผมนะ แต่ไม่ค่อยแนะนำว่าให้แลกจากตรงนี้ ตรงเนี้ยแนะนำว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ให้แลกพวกไอ้ขนมปงขนมปังแล้วก็ บี พี Recovery แลกของส่วนบนๆไปก่อนนะนะครับผมนะ เออไอ้นี่ก็ไม่ต้องไปแลกนะไอ้พวกแหวน พวกแหวนพวก ability พวกเนี้ยมันสามารถหาได้ในด่านนะผมนะ ไม่ต้องไปแลกมันนะ รอ drop จากด่านเอาดีกว่า มันเปลืองแต้มเนาะ โอเคนะผมนะคำถามต่อไปนะผมนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังกับเทคนิคการหา ability ของแหวนนะผมนะ เทคนิคการหา ability แหวนของผมเนาะ โดยส่วนตัวแล้วผมจะ craft แหวนสองดาวมาใช้นะผมนะ เนื่องจากว่ามันใช้วัตถุดิบในการ craft เนี่ยน้อยนะครับผมนะ เพราะว่าถ้าเรา craft เอ่อแหวนสามรูมานะผมนะ มันจะใช้วัตถุดิบชิ้นสุดท้ายเนี่ยเยอะอยู่นะครับผมนะ เออ ผมก็เลยแนะนำว่าใช้เป็นสองรูจะดีสุดนะผมนะ ผม craft วิธีการเก็บของผมนะ ผมจะ craft แหวนสองรูมาทั้งหมดหกวงนะผมนะ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะเอาหกวงเนี้ยไปใส่ให้กับทีมที่ผมจะเอาไปฟาร์มนะครับผมนะ อ่า นั่นแหละ พอฟาร์มพอได้เสร็จปุ๊บ นั่นอะลงไปประมาณ สามสี่ ตา เดี๋ยว ability ในในแหวนเราอะมันจะเต็มหมดพอดีนะครับผมนะ เออ แล้วเราก็มานั่งคัดนะผมนะว่าอันไหนดีบ้างหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ แล้วแต่คนว่าจะคัดยังไงนะผมนะ อันนี้แล้วแต่เลย หรือว่าจะ craft เป็นสามดาวขึ้นมาเลยก็ได้ เอ้ยสามรูขึ้นมาเลยก็ได้แล้วแต่นะ craft เป็นสามรูเสร็จปุ๊บ ability นี้ไม่ชอบก็เก็บไว้ก่อนไม่ต้องย่อยแหวน เอาไปเป็นเอ่อของ limit break ต่อไปนะครับผมนะ อันนี้แล้วแต่นะ แล้วแต่คน แต่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบใช้เทคนิคสองรูมากกว่า แล้วก็เอามาย่อยหมดนะผมนะ อืม โอเคเนาะ ต่อไปนะผมนะ คำถามต่อไปจากคุณ Incest ซี เอช นะครับผมนะ ถามมาว่า เกมนี้ถูกลิขสิทธิ์ใช่หรือเปล่า ถูกลิขสิทธิ์แน่นอนครับผม อืม ถูกลิขสิทธิ์แน่นอนนะเกมนี้ ไม่งั้นมันถูกปิดไปนานแล้วครับสำหรับเกมเนี้ย ถูก ถูกฟ้องร้อง ถูกนู่นถูกนี่หมดแล้ว เออ ถูกไปหมดแล้วอะ เออ ถูกร้อง ถูกฟ้อง ถูกนู่น ถูกนี่ ถูกสั่งให้ปิด ถ้าไม่ ถ้าไม่ถูกจริงอะนะ เออ แต่เกมนี้ถูกลิขสิทธิ์ครับผม แล้วก็สองทำยังไงไม่ให้เกลือครับผม อันนี้ผมไม่มีคำตอบ เพราะว่าผมเองยังเกลืออยู่เลยครับ ทุกวันนี้ <laughs> โอเค ต่อไปนะผมนะ คำถามจากสิอะไรเนี่ย สิมุยจิโร่นะผมนะ แหม ผมอยากรู้ว่าธาตุดินตัวไหนเก่งที่สุดในความคิดของพี่เนาะ ถ้าเป็น meta ตอนนี้เลยนะผมนะ ยังไงก็ต้องเป็น Kirito ธาตุดินอยู่แล้วนะผมนะ damage มันมันเป็น มันเป็น damage หลักให้กับทีมธาตุดินผมอะ่ะเออ เนี่ย ยังไงก็ต้อง Kirito ตัวนี้นะผมนะ เนี่ย คือ damage แทบทุก skill คือแบบ โคตร over นะผมนะ แล้ว Incarnate skill มันเนี่ย มันเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยว รอบแรกไม่พอ ยังโจมตีใส่ทุกตัวอีกนะผมนะ โอ้โห แบบ เป้าเดี่ยวก็ได้เป้าหมู่ก็ดีนะผมนะ เออ มันได้หมดอะสำหรับ Kirito ตัวเนี้ยคือ damage มัน over มากนะผมนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบเนาะ อีกตัวหนึ่งที่ชอบเลยก็คือจะเป็นเอ่อ Alice ธาตุดินนะผมนะ Alice ธาตุดินนี่ก็เอาไปแบบว่าเอาไว้แบกนะผมนะ เอาไว้แบกได้แทบทุกด่านเลย Alice ธาตุดิน ยกเว้น ถ้าจะเจอตัวละครธาตุลมอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องเลี่ยงๆหน่อยนะ เพราะว่าตัวละครธาตุดินเนี่ยแพ้ธาตุลมนะครับผมนะ อ่ะ โอเค ต่อไปนะผมนะ คำถามจากคุณพานุพงศ์นะผมนะ เขาถามมาว่าพี่คิดว่าอยากให้เกมเพิ่มระบบอะไรขึ้นมาอีกครับ เพิ่มระบบอะไรขึ้นมาเหรอ ตอนนี้ก็ เออพี่อยากให้เพิ่มระบบตอนเนี้ย ไอ้กิลเนี่ยแหละ อยากให้ปรับระบบกิลเนี่ยแหละ เอาจำนวนคนเพิ่มขึ้นมาได้ไหม ตอนเนี้ยคือมันตันแค่สิบคน เนาะ อยากให้มันเพิ่มขึ้นมาเป็นสักสิบห้าหรือยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยก็ยังดีนะผมนะ พี่มองถึงอย่างนี้มากกว่านะ เออ แล้วระบบ พี วี พี ถามว่าเพิ่มมาดีไหมก็ดีนะครับผมนะ อืม แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วอยากให้มันเพิ่มระบบกิลขึ้นมามากกว่าตอนเนี้ย มันตันแค่สิบคนนะครับผมนะ อยากให้มันเพิ่มสักสิบห้าหรือยี่สิบอะไรอย่างนี้ก็ยังดีนะผมนะ เออ เนาะ แค่นี้แหละนะครับผมนะ ต่อไปนะผมนะคำถามจากคุณชิบะซังนะครับผมนะ แหม มาเป็นหน้าหมาชิบะเลยนะ ถามมาว่าตัวละครที่คุณชอบมากที่สุดและมีประโยชน์ที่สุดพร้อมเหตุผลนะครับผมนะ นี่มันคำถามส่ง ส่ง ส่งการบ้านอาจารย์หรือเปล่า ทำไมคำถามมันดูแบบว่า โอ้โห สุดยอดนะครับผมนะ ที่ชอบมากที่สุดเหรอ ชอบมากที่สุด ชอบมากที่สุดเหรอ โอ้โห หายากเลยนะเนี่ย ชอบ ชอบที่สุดเหรอ โอ้โห ยาก ยาก คำถามนี้ยากอยู่นะ <laughs> ยากอยู่นะเนี่ยคำถามนี้นะผมนะ ยากอยู่นะ แต่โดยส่วนตัวแล้วยังไงก็ ไม่ ไม่น่าพ้น Kirito เหมือนเดิมนะ แต่จะเป็น Kirito ธาตุแสงนะครับผมนะ เออ รอบนี้เป็น Kirito ธาตุแสงเนาะ เหตุผลที่ชอบเพราะว่า เออ skill มันนะครับผมนะ มันเป็น Incarnate แบบ super strong นะผมนะ มันสามารถแทบไปได้แทบทุกด่านเลยนะผมนะ แล้วมันมีตัวละครคู่หูคือ Eydis นะผมนะ ซึ่ง Eydis แต่ละตัวเนี่ย ผมไม่ได้เจาะจงเฉพาะธาตุแสงนะ คือโดยแต่ละตัวเนี่ย Eydis แต่ละตัวก็คือมันจะมีทั้งสาย damage สาย support สาย enchant Mode คือ มันก็มีแทบทุกสายอะสำหรับ Eydis นะผมนะ ก็คือมันเอา มันเอามา buff Kirito ได้อะเอา Eydis ธาตุมืดไปใช้กับ Kirito ตัวนี้ก็ได้ เพราะว่า Eydis ธาตุมืดมันมี buff skill B ให้กับ Kirito ตัวนี้ก็ได้ เนี่ยคือมัน คือมันใช้กับ Eydis แล้วผมมองว่ามันใช้กับ Eydis ได้หลายตัว เออ เนาะ ใช้กับ Eydis ธาตุแสงก็ได้ ธาตุมืดก็ได้ ธาตุน้ำก็ได้ ตัวใหม่ก็ได้ เออ ตัวใหม่ตอนเนี้ย Eydis ธาตุลมก็ใช้ได้ คือ มันใช้ได้แทบทุกตัว เออ ลองดูแล้วกันนะ แต่โดยส่วนตัวก็คือยังไงก็ชอบ Kirito แสงสุดนะผมนะ เป็นตัว Active Link ตัวแรกเนาะที่เข้ามาในเกมนะผมนะ คู่กับ Eydis เนาะ โอเค คำถามต่อไปนะครับผมนะ คำถามจากคุณ อะไรเนี่ย พาบุญ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะผมนะ มาเป็นปืนเลยนะผมนะ เอ ดับเบิลยู เอ็ม คุณจะส่องผมตายไหมเนี่ยทีเดียว Eydis ธาตุลมตัว Enchant ใหม่ โหดไหมครับ ต้องบอกว่าตัวใหม่โหดอยู่นะผมนะสำหรับ Eydis ธาตุลมนะครับผมนะสำหรับ Eydis ธาตุลมเนี่ยโห คือมันเก่งตรง Incarnate Skill บอกเลยว่า Incarnate Skill คือเก่งมากแรงมากนะครับผมนะ แรงเผลอๆแรงกว่าไอ้ Kirito ธาตุไอ้นี่อีกธาตุอะไรนะธาตุแสงอีก แต่ว่า Kirito ธาตุแสงที่มันไม่แรงเท่า Eydis เพราะว่าตัวละครที่มันไปเจอเนี่ยแล้วมันชนะทางเนี่ยคือตัวละครธาตุมืด ซึ่งตัวละครธาตุมืดเนี่ยมันก็ชนะทางธาตุแสงอีก เพราะฉะนั้น damage ที่เราจะเห็นจาก Kirito ธาตุแสงเนี่ยคือจะแทบจะไม่ได้เห็นแบบเต็มๆนะผมนะเพราะว่ามันทั้งชนะทางแล้วก็แพ้ทางตัวละครธาตุมืดเนาะเออก็เลยอาจจะดึงประสิทธิภาพของ Kirito ออกมาไม่สุดนะผมนะ ก็ถ้าใครเห็นหลายๆคนก็คือมันเป็นเอ่อ damage super strong เหมือนกันนะครับผมนะ แต่ว่าถ้าจะให้แรงก็คือ Incarnate Eydis แรงมากสำหรับ Eydis ธาตุลม แต่ว่า skill ปกติมันเนี่ย ถ้าไม่ได้เปิด Enchant Mode คือ โอ้แทบทำอะไรไม่ได้เลยนะ ต้องเปิดต้องเปิด Enchant Mode ถึงจะเล่นได้สำหรับ Eydis ตัวเนี้ยนะครับผมนะ ก็ damage over อยู่นะผมนะ เก่งๆนะผมนะ เก่งเนาะ ต่อไปนะผมนะคำถามจากคุณนัตนัยนะผมนะ ถามมาว่า Asuna ตัวไหนเก่งสุดครับ โห Asuna ตัวไหนเก่งสุดเหรอ เอาเป็นเอ่อผมแยกสายแล้วกัน สาย support กับสายโจมตีนะผมนะ ถ้าสายโจมตีตอนเนี้ยผมให้ Asuna progressive นะผมนะ ยังไงก็เก่ง คือผมมองว่า Asuna progressive คือมันทำได้ทุกอย่างเลยเนาะ มี skill แทบทุกอย่างเลย ไม่ใช่แทบทุกอย่าง ทุกอย่างเลยด้วยซ้ำ A B C มีหมดเลย ชาร์จก็ได้ skill A ทำ damage ก็ได้ B เอาไปเบรกก็ได้ คือมันไปได้กับทุกทีมเลยสำหรับ Asuna ตัวนี้เนาะ แล้ว damage มันก็ไม่ใช่เบาๆ damage มันแรงมากนะผมนะ ใครยังไม่ได้ดูรีวิวไปดูได้นะครับผมนะ แล้วก็เออตัว support เนาะที่ผมคิดว่าตอนนี้ที่เก่งที่สุดก็น่าจะเป็นตัวละคร support ตัวนี้เลยนะผมนะ จะเป็นตัวละคร Asuna ธาตุดินนะผมนะ ที่มันมาคู่กับ Kirito ธาตุดินนะเนาะเออตัวนี้ก็เก่งสุดนะผมนะ เพราะว่ามันเป็น heal นะผมนะ มัน heal ทั้งทีมเลย ไม่ว่าจะเป็นทีมรองหรือทีมหลัก มัน heal หมดเลยนะผมนะ เออ เนี่ย แล้วก็ไหนจะ damage มันบวก Recollection Field ธาตุดินได้อีกนะผมนะ เออ เอาไปเล่นกับคิริเอยไม่ใช่ Kirito เอาไปเล่นกับ Rain ได้เนาะสำหรับบวก Recollection Field เนี่ย แถมแถมตีเป็น Extra สองด้วยนะ แล้วไหนจะ buff skill B มันเอ้ย buff skill C มันอีก เออ แล้วก็เพิ่ม Critical Damage ให้กับตัวที่โดน buff อีก คือมันใช้ได้หลายแบบสำหรับ Asuna ตัวนี้เนาะ นี่แหละคือ Asuna สาย support ที่เก่งที่สุดที่ผมคิดนะ อืม โอเค ต่อไปคำถามต่อไปคำถามจากคุณ X Noel X Channel นะผมนะ ถามมาว่าทำไมต้องจัดทีมให้ทุกตัวเป็นธาตุเดียวกันสำหรับสมัยนี้ โอเคสำหรับเอ่อสำหรับสมัยนี้นะผมนะ ก็ต้องบอกตรงๆว่า meta นะผมนะ มันเปลี่ยนไปตั้งแต่มีตัวพวก Active Link เข้ามา ซึ่งตัวตอนที่ยังไม่มีตัว Active Link เข้ามาเนี่ย ผมก็จัดทีมแบบว่ายังไม่ค่อยเป็นธาตุสักเท่าไหร่นะ แต่ตั้งแต่มีตัว Active Link เข้ามา มีตัวที่มันเป็น Leader Team เข้ามาเนี่ย มันก็ต้องจัดทีมเป็นธาตุ เพราะว่าหนึ่งเลยคือ ตัวละครสมัยเนี้ยคือมันเห็นปะ Leader Skill Lead มันมี Leader Skill อะสำหรับตัวละครที่มันเป็นตัวใหม่ๆช่วงเนี้ย ตั้งแต่หนึ่งปีเข้ามาเนี่ย คือมันจะบวก stat ให้กับตัวละครแต่ละธาตุแต่ละธาตุเลยนะผมนะ สมมติว่าถ้าตอนเนี้ยคือหัวทีมผมเป็น Eydis อยู่ ซึ่งหัวทีม Eydis ตอนเนี้ยคือมันเป็นมันเพิ่ม Attack ให้กับตัวละครธาตุแสง ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมเอาตัวละครธาตุอื่นมาใส่อย่างเงี้ย ตัวละครนั้นอ่ะจะไม่ได้รับ stat ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้น มันจะทำให้เสียประโยชน์ไปนะผมนะ และอีกอย่างหนึ่งคือเวลาไปเจอด่านที่มันต้องใช้ตัวละครชนะทางเนี่ย อย่างเช่น เออทีมธาตุแสงมันชนะตัวละครธาตุมืดนะครับผมนะ เวลาผมเอาธาตุแสงไปสู้กับธาตุมืดอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้รับสถานะ debuff จากบอส ถ้าใครสังเกตดูดีๆนะ มันจะไม่ได้รับสถานะ debuff จากบอส ถ้าเราเป็น ถ้าเราเอาตัวชนะทางไปนะผมนะ แต่ว่าถ้าเราเอาตัวแพ้ทางไปเนี่ย debuff บอสนี่คือแบบว่า โอ้โห มาเต็มนะครับผมนะ debuff ลด skill C ลดเกราะเวท ลดเกราะกายภาพ ลดนู่น ลดนี่ เพราะอย่างนี้แหละเขาถึงเอาเขาถึงเน้นจัดทีมตัวละครให้เป็นธาตุเดียวกันหมด เพื่อจะได้ไปแต่ละด่านแต่ละด่านนะครับผมนะ เออ แต่ละด่านที่มันชนะทางอะนะ ไม่ใช่เอาแพ้ทางเข้าไปนะ มันจะเล่นยากมากนะผมนะ โอเคนะผมนะ ประมาณนี้เนาะคำถามต่อไปนะผมนะ จากของคุณ Kirito คุงนะผมนะ Special Active Link อันไหนดีสุดครับ เอ่อ ถ้าให้ผมพูดตอนนี้ก็ เอ่อ อันไหนดีสุดเหรอ แต่ถ้าถ้าให้พูดจริงๆ ตอนนี้น่าจะเป็นคู่นี้นะ ผมชอบคู่นี้นะ คู่ Eugeo กับ Alice นะผมนะ เหตุผลที่ผมชอบคู่นี้เพราะว่ามันได้รับโบนัสทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นโบนัสธาตุ โบนัส Special Partner แล้วก็โบนัส Equipment นะครับผมนะ เออ คือมันได้รับหมดเลยอะโบนัสธาตุ อาวุธ แล้วก็ Special Partner มันได้รับหมดเลยทุกอย่างนะครับผมนะ แต่ผมต้องไปอัพเลเวลมันก่อน มันถึงจะแรงกว่านี้ ผมเอาไปอัพ Kirito ตาเหลืองไปแล้วอะจบแล้วนะครับผมนะ อันนี้แหละที่ผมคิดว่าดีสุดนะครับผมนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งอีกคู่หนึ่งดีเหมือนกัน จะเป็น Rain กับ Kirito นะครับผมนะ Rain กับ Kirito ธาตุดินนะนะ ที่เป็นดาบคู่ด้วยกันนะนะ อันนั้นก็ได้รับโบนัสหมดทุกอย่างเหมือนกันนะครับผมนะ อืม ก็นี่แหละสองคู่นี้แหละที่ผมคิดว่าดีนะครับผมนะ โอเคคำถามต่อไปจากคุณมงคลสวัสดิ์นะครับผมนะ ถามมาว่าสายฟรีเกมนี้อยู่ยากไหมครับ ผมเพิ่งเล่นใช่ไหม ต้องบอกตรงๆว่าสำหรับเกมนี้เนาะเห็นไหมเนี่ย ต้องบอกว่าอยู่สบายจัดเลยนะผมนะสำหรับเกมนี้ถ้าไม่เกลือนะผมนะ แต่ว่าถ้าเกลือเนี่ยเล่นไปแล้วก็จะหัวเสียเปล่าๆนะครับผมนะ อืม อันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับผมนะ แต่ว่าถ้าเล่นเรื่อยๆเนี่ย ไม่ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะผมนะ ถ้าเล่นเรื่อยๆเนี่ย ไม่ยากไม่ยาก ถ้าเล่นเรื่อยๆเนี่ย อืม ถ้าเล่นแบบว่าไม่ได้แข่งกับใครนะ เล่นเรื่อยๆ เล่นของเราเอง เล่นแก้เครียดคลายเครียด ชิวๆนะผมนะ เกมนี้อยู่ได้ชิวๆเลยนะครับผมนะสำหรับสายฟรีเกมนี้เนาะ ผมเองก็เป็นผู้เล่นสายฟรีนะ อยู่ไม่ยากนะผมนะ แต่ผมเป็นผู้เล่นตั้งแต่เกมเปิดไง เนาะโอเคคำถามต่อไปนะผมนะ จากคุณบูฟรีคุงนะผมนะ เออมีวิธีหาเพชรในเกมเร็วๆบ้างไหมครับ เออสำหรับเกมนี้เนาะผมบอกตรงๆว่าไม่มีนะครับผมนะสำหรับวิธีการหาเพชรเร็วๆในเกมเนี้ย คือแค่ลงอีเวนต์ลงเนื้อเรื่องลงด่านทุกด่านที่เขาให้ลงเนี่ย อันนี้คือวิธีการหาเพชรแล้วครับ จริงๆ ไม่มีหรอกวิธีการหาเพชรเร็วๆในเกมเนี้ย แค่คุณลงเนื้อเรื่องให้จบทั้งหมด สิบหก quest ลงอีเวนต์ทุกอีเวนต์ ลง Ordinal Battle ทุกเดือนได้ สามร้อยห้าสิบ Diamond Cube ลงหอ หอ Very Hard ให้ได้ โอ้โห ได้มาอีก ได้มาอีก Diamond Cube อีกจำนวนหนึ่งนะผมนะ เออ คือลงแค่เนี้ยก็ได้ Diamond Cube เยอะแล้วนะผมนะ อืม โอเคเนาะ ไม่มีหรอกครับวิธีการหา Diamond Cube เร็วๆเนาะ คำถามต่อไปเป็นคำถามคุณยศพล อันนี้ก็แหมขา ขาประจำช่องเนาะ โซลุส Enchant Mode กับ Terraria แสงปั้นใครดีครับ แปดสิบ ทั้งคู่เลย แนะนำว่าให้ปั้นโซลุส Enchant Mode นะผมนะสำหรับใครที่สงสัยว่าโซลุส Enchant Mode คือตัวไหนนะผมนะ มันก็คือเอ่อ Sinon นะผมนะ เป็น Sinon ธาตุแสง Enchant Mode นั่นเองนะผมนะ เพราะว่าตัวละครเนี่ยมันตีแรงกว่า Asuna ตัวที่เป็นเทอร์เรียแล้วเนาะ Asuna เทอร์เรียหรือ Asuna Magic Attack อะเออ นั่นแหละ คือตัวละครนั้นอย่างที่บอกอย่างที่บอกไว้ในคลิปรีวิวเนาะว่ามันตก meta ไปแล้ว ตอนนี้ Sinon ตัวนี้ยังพออยู่ใน meta ได้อยู่นะผมนะ ด้วยที่ว่า skill มันเนี่ยครอบคลุมหมดนะผมนะ เออ skill นี้เออตอนนี้จะเห็นแค่ skill C A แล้วก็ Enchant Mode นะผมนะ แต่ว่าถ้าเราเข้าสู่สถานะ Enchant Mode เนี่ย มันจะเปลี่ยนจาก skill C เป็น skill B นะผมนะ เออ แล้วตัวละครโดยส่วนตัวมันเนี่ยมันแรงอยู่แล้วเนาะสำหรับ Incarnate มันนะผมนะ มันแรงอยู่แล้วนะผมนะสำหรับ Incarnate มันเนาะ ก็ยอมรับว่า ปั้นตัวนี้ดีกว่า อย่าไปปั้นเลยเทอร์เรียนะผมนะ ปล่อยไป โอเค ต่อไปนะผมนะ คำถามจากคุณซาลันนะครับผมนะ เขาถามมาว่าจะมีร่างเทพใน movie มาไหม ร่างเทพใน movie เหรอ ผมว่าในอนาคตก็มีแหละนะผมนะ มีแน่นอน ถ้าเกมนี้มันคิดตัวละครอะไรไม่ออก เดี๋ยวมันก็เอาเข้ามาแบบ S A Sword Art Online Memory Defect อะเดี๋ยวมันเอาเข้ามาเรื่อยๆแน่นอนครับผม แต่ว่าอยู่ที่จังหวะว่ามันจะเอาเข้ามาตอนไหนแค่นั้นเองนะครับผมนะอย่างอย่างเช่นตอนเนี้ยถ้าตัว The Movie ตอนนี้ก็มี Ordinal Battle เข้ามา เอ้ย Ordinal Scale เข้ามา สองตัวก็คือจะเป็นยูนะกับ Asuna นะครับผมนะ ไหนจะมีไอ้เจ้าอะไรกัน Leafa ไม่ใช่ Leafa ต้องใช้คำว่าอะไรสกุสกุ Ordinal Scale ก็มา Sinon Ordinal ก็มานะครับผมนะ แล้วไหนจะเป็นอ่านี่ไอ้นี่ตัวใหม่เลยนะครับผมนะ Asuna Progressive ก็มาแล้วนะครับผมนะ หรืออาจจะตัวอื่น Kirito Ordinal ก็มีแต่ Kirito Ordinal มันเป็นตัวแจกฟรีเนาะผมไม่ค่อยอยากจะนับมันสักเท่าไหร่นะครับผมนะเออแล้วก็ตัวอื่นๆอีกมากมายนะผมนะที่ผมอาจจะลืมไปนะครับผมนะเออ ก็รอดูแล้วกันในอนาคตนะผมนะ แต่ผมคิดว่ามีนะผมนะอืม คำถามต่อไปเป็นคำถามของคุณอะไรเนี่ย อาอะไรเนี่ยอาทดะอะไรเนี่ยเออนั่นแหละ คำถามถามว่ารอดูรีวิว Eydis ลมครับอีอีโอ้โหคำถามนี้ แทงทะลุถึงหัวใจเลยนะผมนะไม่อยากจะตอบเลยคำถามต่อไปนะผมนะ ภูเบ็ดนะผมนะทีมธาตุลมควรจัดยังไงครับเออสำหรับเออคำถามจัดทีมเนาะจะมีอยู่สองคนเนาะก็จะเป็นอีกคนหนึ่งก็คือจะเป็น อะไรเนี่ยคาเจมิกเหรอโหชื่อชื่อแต่ละคนอะไรวะเนี่ย คาอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะเนี่ยสองคนนี้เขาถามมาคล้ายๆกันเนาะว่า ทีมธาตุลมคุณฟูเบตเนาะเขาถามมาว่าฟูเบตหรือภูเบตอะไรก็ไม่รู้แหละ น่าจะเป็นภูเบตมั้งรู้สึกภูปุ๊ <laughs> เอาเป็นว่านั่นแหละตามนั่นแหละทีมธาตุลมควรจัดยังไงกับอีกคนนึงเขาถามมาว่าทีมธาตุไฟจัดยังไง อันนี้แนะนำว่าเออถ้าเอาทีมมาตรฐานแบบ standard เลยนะ เอาตัว skill C นะผมนะเข้าไปสักตัวหนึ่งถึงสองตัว ตัว skill B เอาเข้าไปสักสามตัวตัว heal เอาเข้าไปสักตัวหนึ่งก็พอนะผมนะแต่ว่า ถ้าใคร มีทีมแบบว่ามีทีมตามธาตุนะแบบว่ามีทั้งตัว buff skill B ได้ตัว buff skill C ได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแบบทีมธาตุมืดผมที่อยู่ตอนเนี้ย แนะนำนะ ว่าให้จัดคล้ายๆผมก็ได้เอาตัว skill B เข้าไปสองตัวเอาตัว skill C เข้าไปสักสองตัวเนี่ย จบนะผมนะง่ายสุดแล้ว เนี่ยเอา B เข้าไปสองตัวเอา C เข้าไปสองตัวแล้วก็เอาตัว buff เข้าไปอย่างละตัวเลยนะครับผมนะตัว buff skill C กับตัว buff skill B นะครับผมนะอันนี้คือทีมที่ผมชอบที่สุดแล้วในปัจจุบันนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเป็นทีม แบบว่าถ้ามีตัว buff skill C ตัวเดียวอย่างเงี้ยก็เอาตัวตัว B เข้าไปเยอะๆหน่อยนะครับผมนะเออ แต่ถ้าทีมไหนสมมติว่าอ่าอย่างเช่นทีมธาตุไฟผมเงี้ยไม่มีตัว buff อะไรเลยก็เอาตัวธาตุอื่นดึงเข้ามาก่อนอะไรเงี้ย หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือผมพูดง่ายๆเลยนะมันอยู่ที่ด่านด้วยนะผมนะ คือทุกด่านเนี่ยมันก็จะเอาทีมแบบว่า ทีมเขาเรียกว่ายังไงเดียเอาทีมแบบว่าที่เราจัดไปเนี่ยไปลงทุกด่านไม่ได้หรอกบางด่านเนี่ยก็แทบไม่ต้องใช้ skill B เลยก็มีบางด่านที่ใช้ skill ใช้ skill B เยอะๆก็มีมันอยู่ที่ด่านนะครับผมนะสำหรับการจัดทีมแต่ละธาตุนะเออ นะครับผมนะอันนี้แนะนำให้แบบคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะว่าเอาตัว skill B เข้าไปสัก สองสาม ตัว skill C เข้าไปสัก หนึ่งถึงสอง ตัวแล้วก็ตัว buff เข้าไปอีกสักตัวหนึ่งถึงสองตัวนะครับผมนะเออประมาณนี้แหละเนาะ แต่แนะนำว่าเออลืมบอกไปแต่แนะนำว่าถ้ามีตัวพวกตัวที่มันเป็นผู้นำทีมได้เนี่ยเอาไปเป็นผู้นำทีมด้วยนะผมนะเออ มันจะมี leader skill เพื่อ buff ทีมเรานะผมนะอ่าโอเคเนาะโอเคต่อไปนะผมนะ เออคุณ เอ่อคำถามต่อไปของคุณลุตตินะผมนะไม่รู้อ่านถูกว่านะต้องขออภัยเลยเด้อเขาถามมาว่าขอวิธีหาอาวุธสี่ดาวดีๆหน่อยครับ สำหรับวิธีการหาอาวุธสี่ดาวเนาะก็จะวิธีแรกง่ายๆสุดเลยคือสุ่มกาชา นะผมนะเนี่ยสุ่มกาชาหาเอาเลยนะผมนะ ง่ายสุดแล้วสำหรับวิธีนี้นะผมนะวิธีที่สองคือจะเป็นการแลกอาวุธสี่ดาวฟรีจาก item Exchange Point นะผมนะ ก็คือเออมันจะเป็น Legendary Material นะผมนะ มันจะเป็นการเอา Legendary Material มาแลกนะครับผมนะ อืม สำหรับวิธีนี้ก็ ง่ายสุดสำหรับผู้เล่นสายฟรีเนาะ ไม่ต้องเสียเพชร แต่ว่าอาจจะต้องเสียนู่นนี่นั่นนิดนึง เพราะว่าส่วนใหญ่ของพวกนี้มันได้มาจากเออ quest ประจำสัปดาห์ หรือไม่ก็ quest ประจำวัน ไม่สิ ไม่รู้จำไม่ได้ละ แต่ได้ quest ประจำสัปดาห์แน่ๆนะผมนะ แล้วก็เออบางทีเกมก็แจกอะไรอย่างเงี้ย มาแล้วแต่บางทีอีเวนต์ก็มีให้แลกอะไรประมาณเนี้ยสำหรับวิธีการหาของพวกนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการหาอาวุธที่ดีสองอย่างนะผมนะ หรือจะมีอีกวิธีหนึ่ง อันนี้จะเป็นวิธีที่ยากหน่อย คือการลงหอนะผมนะ
すごいな。
ลงหอเสร็จปุ๊บมันจะให้ตั๋ว นะผมนะ มันจะให้ตั๋วสี่ดาวมานะผมนะ เป็นตั๋วสีรุ้งอะเอาไว้แลกอาวุธ เอ่ออาวุธสีรุ้งสี่ดาวนะผมนะ เออสำหรับอาวุธอันนี้เนาะ เราจะต้องเก็บให้ได้ทั้งหมดสี่อันนะผมนะ เออ เก็บให้ได้ทั้งหมดสี่อันนะสำหรับอาวุธนะผมนะ เพื่อเอาไปแลกอาวุธสี่ดาวนะผมนะ เอาไปแลกอาวุธสี่ดาว เนี่ยแลกได้ตามนี้เนาะ
交換してやらんでもない。
เนี่ยเราก็แลกอาวุธสี่ดาวจากตรงนี้ได้นะผมนะ เออ นี่แหละมีวิธีแค่นี้นะผมนะประมาณนี้เนาะ โอเคต่อไปนะผมนะ เป็นคำถามจากคุณ จุนนานวัฒน์นะผมนะ ขอวิธีเก็บเพชรครับ กับวิธีสุ่มให้ได้ตัวละครห้าดาว โอ้บัดเจ้า <laughs> นี่มันอะไรกันนี่ ไม่มีนะผมนะตัวละครห้าดาว อันนี้ผมว่าเขารู้อยู่แล้วแหละ แต่เขากวนนะผมว่ากวนๆหน่อย กับวิธีเก็บเพชรเหรอ วิธีเก็บเพชรก็ลงด่านลงอีเวนต์นะผมนะ อันนี้รู้สึกว่าผมตอบไปแล้วด้วยมั้งเนี่ย แต่จะเป็นอีกคนหนึ่งถามนะผมนะ ไปเออลงด่านลงอีเวนต์ลงทุกทุกอย่างที่เขามีให้ลงนั้นอะลงให้หมดนะผมนะ แล้วก็ง่ายๆสุดก็คือถ้าด่านเก็บเพชรหมดแล้วก็ ให้ลง quest ประจำวันเอานะผมนะ ก็มาดูว่า quest ประจำวันมีอะไรบ้างเนาะเนี่ย Daily Mission เนี่ย
任務達成。ご褒美が待ってるみたいだよ。
โอเคเนาะ ต่อไปนะผมนะ คำถามต่อไป อี เอ็ม Apex เหรอ นั่นแหละ เขาถามมานะผมนะ บอกว่า จะมีเอจิเข้ามาไหมครับ สำหรับเอจินะครับผมนะ อ้าว แล้วมันอะไรกันนี่ สำหรับเอจินะครับผมนะ ต้องบอกตรงๆเลยว่า มีแน่นอน แต่ว่า น่าจะยังไม่ใช่ช่วงนี้มั้ง อืม น่าจะยังไม่ใช่ช่วงนี้เนาะ แต่เอจิมองว่าในอนาคตน่าจะมีนะครับผมนะ น่าจะเข้ามาคู่กับ Kirito ด้วยเผลอๆนะครับผมนะ เพราะว่าขนาดยูนะยังเข้ามาคู่กับ Asuna เลย เพราะฉะนั้นเอจิก็ต้องเข้ามาคู่กับ Kirito เนาะ โอเค ต่อไปคำถามสุดท้ายนะผมนะ จากคุณมิกนะผมนะ ถามมาว่า ตัวอะไรกากสุดครับ โอ้โห ไม่ต้องสงสัยเลย ตัวนี้เลยครับผม นำเสนอ ไหนไหน มันอยู่ไหน ไหน มันอยู่ไหน ไอ้นี่เลยนะครับผมนะ ผมไม่ต้องบอกเลยว่าตัวไหนเนาะ แทบพูดแทบทุกคลิปนะผมนะ ไอตัวนี้แหละครับกากสุดในเกมแล้ว ใครมีก็อย่าคิดจะปั้นมันขึ้นมานะผมนะ ปั้นให้ตายยังไงก็ไม่เก่งนะครับผมนะ เฮ้ย ปล่อยให้มันนอนในคลังไปเถอะครับ ทุกคนเชื่อผมเถอะ จริงๆ โอ้โห เอาไปลองกับสี่ดาวฟรีทุกตัวนะ ไอ้นี่แม่ง damage drop ที่สุดเลยนะครับผมนะ ปล่อยมันไปเถอะ ปล่อยให้มันนอนในคลังไปนะครับผมนะ โอเค คำถามก็มีแค่นี้นะครับผมนะ ก็สำหรับ Q&A เนี่ยเดี๋ยวคงจะมีนะครับผมนะ แต่ไม่รู้แหละว่ามาอีกทีตอนไหนนะครับผมนะ เออ ก็โอเค ขอบคุณทุกคนที่ถามเข้ามากันนะผมนะ ผมก็ยินดีตอบนะผมนะ สำหรับคำถามไหนที่ผมตอบแล้วอาจจะงงๆก็ลองทักเข้ามาถามผม ส่วนตัวได้นะผมนะในเพจนะ แต่อยู่ที่ว่าผมจะว่างตอบหรือไม่ว่างหรือเปล่า อันนี้ก็ดูอีกเรื่องหนึ่งนะผมนะ <laughs> เพราะช่วงนี้ก็คือแทบจะไม่ว่างเลยนะผมนะ ขนาดเวลาทำคลิปแทบจะยังไม่มีเลยนะผมนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะผมนะ ใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็เนาะไม่มีจะฝากแล้วนะผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย